นี้เราจะมาเล่นเกมทายคำจันทร์กันนะคะ เป็นภาษาถิ่นแล้วก็มีรางวัลให้ด้วยสำหรับใครที่ตอบถูกเยอะที่สุด เป็นตัวนี้ ตื่นเต้นหน่อยดิ
เย้
เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละโอเคมาโอเคคำแรกคำแรกคำว่า หลัว หลัวเอาไว้ใส่ของใส่ผลไม้อะไรเงี้ย
ตะเข่ง
อะไรนะ
ตะเข่ง
โอเคโอเค ถูกต้องคำต่อไปคำว่าอ้ออ้อหรือคำว่าเตะ
พ่อ
อ่าถูกต้องถูกต้องนับนับไปด้วยนะ ใครคะแนนเท่าไหร่อ่ะ เพราะคนถามก็ไม่ได้นับเหมือนกัน เช็ดเช็ดบานเช็ด บานเช็ด เหมือนเรามีอะไรที่แบบ
เยอะ
อ่า ต่อไป
นึกไม่ออกเลย
สุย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 
เข็นเข็น
เข็น
อ่า
อันนี้ใครได้เนี่ย
ยกมือด้วยนะ
สายสายเข้าสายเข้า
ตัดสายไปเลย
เข็น ขนส่งมาดิ
ไม่ได้แล้ว พันตอบไปแล้วคำถามต่อไปเลยนะยังไม่ได้คะแนนนะโอเคปะพันมีหนึ่งจันเท่าไหร่นะ
หนึ่งเบียร์หนึ่ง
เอ้ยเขามีสองแล้ว
มีหนึ่งอ๋อพันสองพันสองโอเค
พันสองพันสองน้ำยัง
คำต่อไป เกี้ยง เกี้ยงตูดเลยไม่เหลืออะไรละ
หมด
เออหมดหมด
เย้
เย้
<laughs> ทุพาทุพา
ไหว้พระไม่ทันนี่แล้วไม่ไม่พูด
น้ำหมด โอเค โอเค ต่อไป นุกซะเหมือนแบบเราทำอะไรแล้วแบบมีความสุขอะเวลาเราเต้นอย่างเงี้ยเราเป็นไง
สนุก
สนุก
อ่ะเอาไม่ยกมือใครยกมือก่อนหนึ่งสอง
สนุก
ไอเพชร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 โอเค
สนุกเหรอเบอร์ละ
ใช่สนุกคำต่อไปคำว่าเก๊ะเก๊ะ
ลิ้นชัก
อ่าโอเค
ลืม
ต้นน้ำไม่ทันใครเลยอ่ะ ต่อไปต่อไป อ่าคำว่าอะไรดีอะ
อันนี้คืออะไรรอแล้วอะ
กระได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 
บันได
ไอจารย์ตอบก่อน โอเค ต่อไป มันโลกมาก
ฮะ
ตรงตัวเลย เวลาแบบอุ้ยเออเออคำต่อไปคำต่อไป
ลบ
เก๋อ่ะ เก๋มากเลยคะแนนสอบเก๋มากเลย
เกเร
แย่
เย้
เออ แย่ไม่ดีเพชรตอบก่อน
ใครก่อน นี่
โอเค
ต้นน้ำยังไม่ได้คะแนนเลย
ต่อไปอ่าคดข้าว คดข้าว
ตักข้าวตักข้าว
โอเค
ตักอะไรไปก่อน
ต่อไปก็กามาง
กระมัง
กำมัง
อ่า
กำมัง
ต่อไปคำว่ากระตังกระตังกระตัง
ตัง
เงินใช่ใช่เป็นตัง
ตัง
แต่มันจริง ๆ มันคือคำว่าสตังค์อะแต่ว่าไม่เป็นไร
โอ้โห
มันไม่ไม่เหมือนกันไง ต่อไปคำว่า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 อะไรดีอะอย่าเขว
ฮะ
แบบว่าแบบเขาพูดว่าไงดีอะเหมือนกูนั่งอยู่เงี้ยแล้วกูทำอยู่เงี้ยเมื่อแบบกูทำอะไรอยู่
อย่าบิด
เออบิดเบี้ยวมันแปลว่าบิดเบี้ยว
อย่าบิดเบี้ยว
มันเป็น feel นั้นแหละ
อันนี้ได้คะแนนปะเนี่ย
ได้
โอเคได้สี่ละ
ไม่ได้
ได้เท่าไหร่กันแล้วน่ะ
ได้
ของเราได้สี่
ไม่รู้อะ
สี่
แล้วสี่แล้ว
ได้หนึ่ง สี่
ได้
ได้แหละ
กูได้สอง
ได้สองได้แหละสองปะสาม
ตัว
สองหรือสาม
หนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออ
ตอบไม่ทัน
ได้หนึ่งเองเหรอ อ๋อ มันตอบไม่ทันนี่หว่าถ้าได้หนึ่งเท่าเบียร์ต้น
โอเค โอเค คำต่อ
มันจะมี
น้ำ
ไป
ตังค์ด้วย
ต้นน้ำมาหน่อย
คำต่อไปนะ
ก็สองไงทั้งนั้นอ่ะ
คำต่อไปนะ
มามา
เหียเหีย
เย้
พี่
โอเค แล้วยกมือแล้วไม่พูด
เอ้าเราไม่พูด
โอเคคำต่อไปคำว่า วิ่งโลกโลกเหมือนเราวิ่งโลก
วิ่งเร็ว
อ่า feeling นั้นก็เหมือนหอบด้วยอะไรด้วย เออประมาณนั้น ต่อไป
วิ่งลงลงวิ่งไงอะ
เช็ดเลย
หมดเกลี้ยง
เออ
รอคำเนี้ย
เออแล้วเรา
โอเค ต่อไปต่อไป ไม้พุก ไม้พุกเหมือนเราทิ้งไว้ไม้ไว้นานแล้ว
ไม้ผูก
เออ
ๆยกมือแต่ไม่ตอบ
ต่อไปต่อไปคำว่า เบิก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  เบิกโอ้โหเบิก สีเบิกเลยอ่ะ เต็มแก้วเลย
สีหมดเหรอ
หืมมันเออ
เยอะ
ใครก่อนวะเมื่อกี้
ฟังชุบมา
เอาไปจุ
เบิกคือรู้สึกแต่เบิกตังค์อะ
เฮ็ดได้
อะไรนะ
เรายกให้ชันๆแล้วเราทำยกช้าๆนานๆจะตอบว่า
คำต่อไป อย่าสมาอีอย่าสมาอีเวลาแบบ เวลาเรากดดันอะไรอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆ อย่าเลยอย่าเลย แบบว่าเวลาแบบเฮียกูไม่ไหวแล้วกูแบบประมาอีอ่ะแบบ
อย่าประมาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีใครตอบได้บ้าง
อย่าประมาท
อ่าใช่อย่าประมา
เก่งมากเย้ถึงคะแนน
ต่อไปต่อไป โททัศน์โททัศน์
โทรทัศน์โทรทัศน์
โทรทัศน์โทรทัศน์โทรทัศน์ก็โทรทัศน์เหมือนเดิม
ใครตอบก่อน
ตะพันนั่นแหละ
โอเค โอเคคำต่อไป
โทรทัศน์โทรทัศน์เหมือนเดิม
คำต่อไป เอาไม้ตุ เอาไม้ตุไม้
เอาไม้ทุบเหรอ
ไม่ใช่
เอาไม้ตี
อ่า feeling แบบนั้นเอาไม้ทิ่มเอาไม้ตีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาไม้ทิพย์
คำคำต่อไป ผ่อง ผ่อง
ผม
เออ
ใครตอบไม่ได้ยกมืออะ
แล้วก็ฉันตอบไม่เป็นไรไม่ได้ยกมือไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้นน้ำยกมือแต่ว่าต้นน้ำไม่ตอบคำต่อไป อ่านว่าอะไรเนี่ยคิดถึง
ฮะ
คิดคิดคิดถึง
คิดถึง
ก็ไม่ตรงตัวอ่านออก ต่อไป เละ เละ เป็นที่ใส่หัวแต่ว่า สารด้วยใบอะไรปกติเวลาเขาทำหมวกเอาใบอะไรมาสาร
ใบไม้
ยกมือด้วยเวลาจะตอบสหมวกสารนะเขาใช้ใบอะไรอ่ะ ที่มันจะเอาไว้ห่อขนมไม่ใช่
หวายปะ
มะพร้าว
ไม่
ใบเตย
ใบตอง
ไม่
ใบตอง
ไม่
ใบมะพร้าวเหรอ
ไม่ใช่
ใบมอน
ห่อขนม
ที่มันจะอยู่ไม่ใช่
ใบตาล
ที่มันจะแบบเวลาเราไปทะเลอ่ะ แล้วมันจะมีขนมอ่ะ
ใบมะพร้าว
ก็ใบมะพร้าว
ใบจาก
ไม่ใช่เออนั่นแหละถูกต้อง
อี
หวานดูไปเหลือใบจาก
ต่อไป ทำหนมทำหนม
ก็ทำขนม
ทำขนม
ขนมอะไร
โอเคโอเคคำต่อไปคือ หัวพาน หัวพาน เหมือนแบบคุณขับรถอยู่อย่างเงี้ยกำลังจะถึงแล้วนะเออ
หัวสะพาน
ถูกต้อง ต่อไป
ตอนแรกในหัวอะนึกว่าแบบพานคนอื่นอะไอหัวพานอะ
ปลาพรวด ปลาพรวด มันจะไม่ว่ายน้ำมันจะเกาะอยู่ที่พื้น
ปลาตาย
ปัด
ไม่ใช่ มันจะเกาะอยู่ที่พื้นแบบอยู่ที่โคลนเออเออถูกแล้วถูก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 ปลาตีน
ปลาตีน ถูกไหม
ต่อไปตีนุก ตีนุก
แทงขนมอ่ะ
แทนขึ้น
เออถูกต้อง
เบียร์มาหน่อยเบียร์มาหน่อยตนามา
มึงไม่ยกมือ
ก็บอกมึงให้มันตอบไง
หน่อย
คำต่อไปนะ หญิงซะ หญิงซะ
ไม่รู้ว่า
ตรงตัวเลยแบบ
พี่รับอยู่แล้ว
หุยแบบอีนี่
หันหลัง
ยิง
เออหญิงหญิง
เออหญิงอะไรนะหญิงซะ
ใช่ คะแนนเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ไม่รู้
สี่สี่
หก
กูเท่าไหร่ไม่รู้
หกแล้ว
ไม่นับอ่ะ
จำไม่ได้
เอา
ตอนนั้นไอเบียร์เท่าไหร่นะเบียร์หนึ่งตนาตนามสองน้ำเท่าไหร่
สี่
ไอเพชรอะ
จำไม่ได้ว่ะ
ห้าไปน้อยกว่ากู
อ่าฮะคำต่อไปคำนะ เปิด เปิดเอ
เลอะ
เลอะ
ฉันก่อนจ้ะ
อจานตอบก่อน ปะยาง ปะ
ป่ายาง
ไปอ่ะ
เออ ใครตอบก่อนโอเค
ไอ้น้ำก่อนน้ำก่อน
ต่อไป ต่อไป คำว่ากง กง
ปู
ไม่ใช่ ตรงข้ามไปเลย เวลาเราขับบนท้องถนนเงี้ย รถมันก็จะมีกง รถมันจะมีกงทุกทุกคันต้องมี ไม่งั้น
ล้อ
เออ เอ้ย ถูกแล้วถูกแล้ว ต่อไป
กงล้ออย่างงี้ปะตัดคำ
ก็นึกถึงอากงอะ
ถ้าถึงกงขังอะ
หม้ออวย หม้ออวย
หม้อด้วย
ไม่ใช่
หม้อต้ม
ไม่ใช่ มันจะเป็นหม้อที่
หม้อดิน
ไม่ใช่
หม้อนึ่ง
ไม่ใช่
หม้อทอด
หม้ออบ
คือหม้อบางอันมันไม่ได้มีข้างๆใช่ไหมแล้วข้างๆเขาเรียกว่าอะไร
หู
หูหม้อหู
หูหิ้ว
เออใช่ใช่ใช่จานตอบก่อนหม้อหู
หูหิ้วเหรอ มันชื่อหูฮะ
หม้อ
หม้อหูหิ้ว
อ๋อ ถูกแล้ว
ใช่
หูหิ้ว
ต่อไป แกงกะทิ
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 ใครตอบก่อนไปช่วงเมื่อกี้พร้อมกัน โอเค
เฮ้ยได้หกแล้ว
ต่อไป หอยลม
หอยนางรม
หอยนาง
โอเค ถูกต้อง ต่อไป เหลือแต่คำยากๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ
เอามา ลองดู
แกงชะมวง
ก็แกงชะมวง
เก่ง
ไม่ใช่
แกงหมูชะมว
อ่า ใครตอบก่อน
ขาดแค่หมูอะนะ
แจ็คเก็ตเดียมแจ็คเก็ตเดียมจักจี้
จักรจี
ร้านตอบก่อน
เอ้ยอันนั้นมันจะกะจีอ่ะ
เอาอะไร
คำนี้คำนี้รู้กันชัวร์จักกันแล้
รักแร้
<laughs> น้ำตอบก่อน
เอ้ ยเรียกเรียกอะไรจักรแล้วเหมือนเดิม
ต่อไปต่อไป อืม โป๊ะ โป๊ะยา เหมือนแบบกูแบบ
โต
วาง
พันตนานมาก่อน
อะไรนะ
ทายา
ปีอ่าได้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 จริงๆมันคือแบบยาไปแปะอะไรเงี้ยอืมได้เหมือนกัน ต่อไป น้ำน้ำพริกปี
น้ำพริกกะปิ
อ้าวน้ำพริกปี
เขาเรียกกันอย่างนี้จริงๆเหรอ
น้ำพริกมันมันไม่ใช่ปีอ่ะมันคือ
ก็นั่นแหละ
ปี สระอี
อ๋อ
น้ำพริกกะปิไอ
ต่อไปต่อไป กวาดยา ตอนเด็กเคยทำมัน
ทายา
ตรงไหน
ฮะ
ท้องท้องอะ
ลิ้น
อ่าใช่ใช่ถูกต้องลิ้น ต่อไป คำนี้รู้อยู่แล้วแหละ เด็กจะออก
จะอ้วก
เด็ก เออคำคำมันแปลกอะโอเค โอเค
ได้แปดจำได้ เอ้ยได้เจ็ดได้เจ็ดได้เจ็ด
รวมคะแนนรวมคะแนนอันนี้เท่าไหร่
เจ็ด
เขาได้แปด
เขาได้เจ็ด
อันนี้ก่อน ทีละคนแปด
แปด
หก
หกสาม
แปด
แปด
สามหาเยอะ
ใครมีแปดสองคนนะ ใครแปดพันกับพันมา เอาตุ๊กตาไปอัดคนละครึ่ง
ไปยิงเชือกกันไปยิงเชือกกันไปยิงเชือกกัน
สามสามรอบสามรอบหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสามรอบสามรอบ
เดี๋ยว อันนี้ดีกว่า ขอถามอีกคำใครตอบได้ก็เอาไปเลย
อ่า อันนี้ใครยากๆหน่อย
ตอบกลมๆ มันไม่ยาก
ตอบตรงๆเหรอ
เอ อ
เฮ้ยน้าจะไม่ต้องฟังคำถามเลย
อ่าต้นพันชนะไปปรบมือหน่อย
เอ๊
เอ้ยอ่ะ มาเอามาเอามาเอาฟิล
รับยังอ่ะ โอเค
โอเค โอเคขอบคุณค่ะก็วันนี้ก็สนุกมากเลย
เย้
สนุกไหม
สนุก
เย
โอเค บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย